สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาพบกับเพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นอีกเช่นเคยนะคะคันนี้ก็จะเป็น รถพรวนดินดายหญ้านะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อมิตซูบิชินะคะ ARS 700 ค่ะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะคะ 7 แรงพอทดกำลังค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น low high ค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ เอาไว้ปรับสูงต่ำค่ะ แล้วก็จะหมุนไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะเราก็กดค้างไปค่ะ จนกว่าเครื่องจะดับนะคะ ตอนที่เราจะดับเครื่องค่ะ ระบบเกียร์นะคะ ก็จะเป็น 2 เกียร์เดินหน้าค่ะ แล้วก็ 4 เกียร์ถอยหลังนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรตารี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเตะสายพานค่ะ 2 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวปลดไวค่ะ ที่บีบตรงนี้นะคะ ก็คือหมุนแฮนด์ค่ะ แล้วก็ปรับสูงต่ำค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมคลิปเลยค่ะ เปิดก๊อกน้ำมันนะคะก๊อกน้ำมันก็อยู่ข้างหน้าค่ะ แล้วก็โช้คค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองคลิปกันเลยค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจก็สามารถโทรหรือว่าแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 063 นะคะ 964 9291 ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เราก็จะให้ลูกค้ามัดจำมานะคะ แล้วก็ส่วนเงินที่เหลือนะคะ เราก็จะให้ไปเก็บเงินปลายทางค่ะ โดยที่ลูกค้าจะฝากเงินสดโดยที่รถวิ่งล่องก็ได้ หรือว่าสามารถโอนมาที่เราก็ได้ค่ะ ก่อนจะส่งนะคะ ทางร้านเราก็จะถ่ายของเหลวให้ทุกจุดค่ะ แล้วก็จะเคลือบสีให้ค่ะ อันนี้จะเป็นเกียร์2นะคะ ทางร้านเราไม่ได้รับประกันนะคะ เพราะว่าเป็นของมือสองกับญี่ปุ่น แต่ว่าถ้ารถมีปัญหานะคะ เราก็จะให้คำปรึกษานะคะ ก็จะได้คลิปเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใบพรวนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบยังใหม่อยู่เลยนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ